สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรลดเลือน ถุงใต้ตา ถุงใต้ตาคล้ำ ถุงใต้ตาหย่อนคล้อยนะคะ ซึ่งมี เอฟ ซี ขอมาอยากได้สูตรลดรอยใต้ตาถุงถุงใต้ตาหย่อนถุงอ่ารอยคล้ำใต้ตาตรงนี้นะคะ ก็เลยมาทำให้ เอฟ ซี นะคะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือวัสลีนนะคะ ในส่วนของวัสลีนเขาก็จะสุดยอดอยู่แล้วนะคะ กับเรื่องความชุ่มชื้นเรื่องลดเลือนริ้วรอยนะคะ ในส่วนของวัสลีนเนาะเราจะใช้วัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ วัสลีน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยสมานแผลต่างๆ สรรพคุณครอบคลุมจักรวาลจริงค่ะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เนาะ เราก็จะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่หนึ่งถึงสองช้อนชานะคะ หรือแล้วแต่อัตราส่วนตรงนี้จะมากหรือจะน้อยนะคะ ใช้ไปก่อนหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวนี้คือผงชาเขียวนะคะ ในส่วนของใครที่ไม่มีผงชาเขียวก็ใช้กาแฟแทนได้เลยนะคะ ถ้าใครมีผงชาเขียวก็ใช้ผงชาเขียวนะคะ ในส่วนของผงชาเขียวก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย สรรพคุณสุดยอดจริงๆนะคะ ส่วนสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นเขาจะนิยมใช้มากๆเลยนะคะ ในส่วนของชาเขียวเนาะ เราจะใช้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เราใช้นิดเดียวเขาก็เขียวนะคะ นี่นะคะ มาคนเลยนะคะ เรามาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ไม่เข้าเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะเขาก็จะเนื้อเขาเขาก็จะออกมาเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทากันเลยค่ะ ทาครีมของเรานี่นะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ทาบริเวณใต้ตาแบบนี้เลยนะคะ เขาจะให้ความชุ่มชื้นกับ ตรงนี้ใต้ตาของเราตรงนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทามาตรงตีนกาตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ทามาแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากมีถุงใต้ตาดำไม่อยากมีถุงใต้ตาหย่อนคล้อย ไม่อยากมีรอยตีนกาให้ทำนะคะทำใช้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะไม่มีถุงใต้ตาหย่อนคล้อยตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะไม่มี อ่าขอบตาดำเหมือนหมีแพนด้านะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครที่มีถุงใต้ตาดำถุงใต้ตาคล้ำถุงใต้ตาหย่อนอ่าแล้วก็รอยตีนกานะคะให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ